ใกล้ถึงแคมเปญ ห้าห้า ช้อปเพลิน พูดอย่างนี้ก็ต้องไปเก็บคูปองละสิ จะมีอะไรกันบ้างนะ คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาบอกว่ามันมีคูปองอะไรบ้างใน Lazada ไปชมกันเลย Lazada ห้าห้า มีคูปองอะไรให้เราเก็บบ้างนะ เก็บวันนี้ใช้พร้อมกันวันที่ ห้า Lazada ห้าห้า Super Discount Day ไปดูเลยดีกว่า อันแรกคูปองจาก Lazada เลย ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และลดเป็นจำนวนเงิน เขาจะปล่อยตามเวลาที่กำหนด มีจำนวนจำกัดนะ สอง คูปองจากร้านค้า สินค้าแบรนด์ดัง ลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีส่งฟรีทั่วไทยด้วย สาม คูปองส่งฟรี มีช่วงเวลากำหนดนะ สี่ Lazada โบนัส โบนัสลดหลายต่อ ยิ่งช็อปยิ่งลด โบนัสจะถูกสะสมเข้าบัญชีอัตโนมัตินะครับ มีดีลราคาโดนไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทด้วย โค้ดทั้งหมดใช้วันที่ ห้า เดือน ห้า ครับ ติดตามปฏิทินตารางแจกคูปองดีๆนะ ถ้าใครหาไม่เจอไม่ต้องห่วงครับ ผมมีลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิป ขาช็อปไม่ควรพลาด เตรียมกระเป๋าตังค์ของคุณให้พร้อม กดสินค้าใส่รถเข็นก่อนถึงวันช็อปจริง ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ และวันที่ ห้า มีแจกคูปองส่วนลด สามร้อย บาท สาม รอบ เที่ยงคืน เก้าโมงเช้า และบ่ายสาม อย่าพลาดกันนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ แล้วผมจะเอาเรื่องดีๆแบบนี้มาบอกเพื่อนๆอีก ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว